เห็นใจและสงสารน้องมากๆเลยนะคะคือเข้าใจแหละเราทุกคนเคยผ่านการเป็นเหาไม่รู้คุณปิ๊กเคยหรือเปล่าเคยไหม
เคย เคย
เออเด็กผู้หญิงอะเคยทุกคนไม่แน่ใจคุณผู้ดูเคยไหมนะลองเม้นมาแต่แชร์เขาเคยเป็นเหา
อ๋อต้องใช้หวีเสนียดเนี่ยค่อยๆหวีออกมา
เออ บอกเด็กยุคนี้ไม่รู้รู้จักหรือเปล่าหวีเสนียดเนาะเออก็หวีเสนียดแล้วก็ตัดผมอะไรว่าไปแต่น้องคนนี้ด้วยความที่พยายามจะแก้เหาแล้วอะแต่ครอบครัวก็พยายามนะแต่มันไม่ได้จริงๆสุดท้ายแล้วโรงเรียนบอกว่าเอาไม่อยู่ต้องพาน้องไปร้านตัดผมแล้วนาทีที่ไปถึงร้านตัดผมน้องก็อายเขินใส่ฮู้ดมาจนกระทั่งช่างเนี่ยบอกไม่ต้องอายเดี๋ยวพี่จัดการให้น้องเองเหาจะหมดหัวเองแล้วดูสภาพนะคะที่ช่างเอามาแชร์เป็นยังไงค่ะ
อ๋อ
พยายามจะตัดให้มันแบบว่าเหาออกแบบได้แบบไม่เหลือ
อืม
ถ้ามันแบบอันนี้อยู่มันก็จะขึ้นเรื่อย
โอ้ไข่ อันนี้เพิ่งสระมาใช่ไหมเนี่ย เออโกนออกค่อยเลี้ยงใหม่เนาะ โกนดู
ถ้าปลายผมเสียอย่างนี้มันต้องทำไง
อะไรนะ
ปลายผมอย่างนี้
มันก็ต้องเล็มออกอะค่ะ โอเคเดี๋ยวแถม
แตกปลาย
เดี๋ยวแถมสระให้น้องเขานะ
ขนลุกอ่ะ
เอ้ย
ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
แล้วไม่เคยเห็นมันเป็นตัวตัวแบบนี้อ่ะ
ยัวเยีย
คือ ปกติอ่ะใช้หวีเสนียดหวีออกมาใช่ป่ะ
อ่า
มันเคยแบบเห็นเป็นตัวตัวแล้วก็มาบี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 ให้มันตาย
ใช่ ใช่ไม่เคยเห็นแบบเยอะขนาดนี้เลยอ่ะแล้วแบบฝังลงไปในหนังหัวของน้องแล้วด้วยนะ ทั้งไข่ทั้งตัวยัวเยียไปหมดแล้วน้องก็อายคือเข้าใจแล้วเด็กสิบขวบอะเนาะตอนแรกไม่กล้าเปิดฮู้ดเลยจริงๆใส่เสื้อมีฮู้ดมาค่ะ โอ้ อ่ะทีนี้เราไปขอความรู้นะจากช่างทำผมที่ทำให้น้องแล้วกันค่ะอยู่ที่ร้านตัดผมนมโต <laughs> ร้านตัดผมนมโตจริงๆชื่อร้านเขาเป็นแบบนั้นอยู่ที่บ้านกุดกว้างเมืองเก่าตัวเมืองขอนแก่นนะคะ
อ๋อจำได้ละ
เออ
เราเคยแบบว่าว่าจะแวะไปตัดผม
ใช่ใช้คำว่าเราสิปิ๊ก แล้วปกติดิฉันก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะเรื่องแบบนี้เพราะเราอ่านกันบ่อยแต่คุณปิ๊กนี่จำแม่นเนาะ
เราเคยอ่านข่าว เออ
อ่ะก็แชร์มาจากพี่คนนี้นะคะพี่รัตนาวิชาศรีค่ะก็เล่าให้ฟังว่าบ่ายวันเสาร์เห็นน้องมากับเพื่อนสองคนมาตัดผมบอกครูบอกให้มาตัดนะคะแล้วก็พอเปิดฮูดมาแล้วเห็นลักษณะหนังศีรษะของน้องอ่ะไปถามแล้วกันนะคะว่าคุณรัตนาตอนนั้นจัดการกับศีรษะของน้องยังไงบ้างค่ะ
คือไม่ได้รังเกียจน้องคือสงสารน้องมากกว่า อืมก็เลยตัดตัดให้น้องเขา แต่ว่าก่อนจะถ่ายคลิปอะไรก็ขออนุญาตน้องเขาแล้วค่ะ แล้วก็ ตัดก็ตอนแรกน้องเขาจะมาตัด skinhead แหละ มันถ้าจากที่ช่างมองก็มันน่าจะไม่หาย มันน่าจะมีไข่หลงเหลืออยู่ก็เลยแบบ เอาให้แบบมันสั้นก็เลยใช้ฟันรองแบบ ศูนย์จุดห้า ให้น้องค่ะ คือไม่ได้รังเกียจน้องคือสงสารน้องมากกว่า
คือจริงๆจะต้องโกนหัวแบบนี้แหละไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่นะคะแล้วเลี้ยงใหม่ผมเด็ก
ก็เลยตัด ให้น้องเขา แต่ว่าก่อนจะถ่ายคลิปอะไรก็ขออนุญาตน้องเขาแล้ว
งอกไวอยู่แล้วนะคะ โอ้โหแล้วสิ่งที่น่าสงสารคือตอนลงแชมพูอ่ะ
ก็ ตัดก็ตอนแรกน้องเขาจะมาตัด skinhead แหละ
คือน้องคงเกาคงกัดแล้วเกาหนักมากจนแสบหัวไปทั้งหัวนะ
มัน ถ้า จาก
น้องร้องเลยนะคะตอนลงแชมพูบอกแซบแซบแซบ
ก็มันน่าจะไม่หาย มันน่าจะมีไข่หลงเหลืออยู่ก็เลยแบบ
นะคุณเขาก็เลยต้องรีบล้างศีรษะออกนะคะแล้วก็เอาน้ำลูบนะคะแล้วก็
ให้แบบสั้นก็เลยใช้ฟันรองแบบศูนย์จุดห้าให้น้องค่ะ
เหมือนพยายามจะล้าง
คือไม่ได้รังเกียจน้องคือสงสารน้องมากกว่า
แชมพูออกให้หมด คือหลงเหลือแชมพูเป็นฟองเมื่อไหร่น้องแสบหมดเลยอะค่ะนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่น้อง
ก็เลย ให้น้อง แต่ว่าก่อน
อาจจะไม่ได้สระผมบ่อยเนื่องจากว่าแสบหัวโอ้สุดท้ายก็ลงยาให้ อืมเป็นน้องในหมู่บ้านค่ะพอถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นน้องบอกว่าพยายามกำจัดแล้วแต่มันไม่หายนะคะแล้วคุณเขาก็เลยแนะนำวิธีให้กับครอบครัวของน้องแล้วก็น้องไปด้วยนะคะก็ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองละกันคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กคันหัวนะให้คิดอนุมานตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นเหาหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่ามันหาไม่ยากนะมันเป็นตัวตัวมันเห็นได้เลย
ต้องรักษาความสะอาดด้วยนะ
อืม
นะ
เออแล้วนี่นักข่าวเราจริงๆก็เพิ่งสระมานะตอนไปทำข่าวอะ
ทำไมเป็นเหาเหรอ ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ไม่อันนี้หาเหาใส่หัว จริงๆนะเพิ่งสระนะแล้วออกกองไป
โอ้ อ๋อเหรอ
นะแล้วอยู่ดีๆคันหัวเฉยเลยอ่ะ
อ๋อนี่
เออ
กลับไปเคลียร์กับแฟนที่บ้านด้วยนะเนี่ย
ค่ะแล้วดูเหมือนสระไม่ได้รอบเดียวนะพอทำข่าวเสร็จก็วนกลับไปก่อนกลับช่องเนาะ
อ๋อเหรอ
โอ้วนกลับไปสระอีกรอบ
คุณก็ไปใส่ร้ายเขา เขาก็สระแค่รอบเดียวนั่นแหละ อ้าวเดี๋ยวเขางานเข้ากับที่บ้านนะ อ้าว